เดี๋ยวพี่ไปทางนู้นก่อนนะ ขอบคุณคนสวย เอ๊ะทำไมวันนี้เงียบได้ไงอ่ะ คนสวย สวัสดีค่ะ คุณแม่ไปไหน
คุณแม่เดินเล่นแถวนี้ค่ะด้วยความมันเงียบ
เออใช่ เป็นบางวันเนาะ เดี๋ยวมา เดี๋ยวมีคนมา สวยจังเลยชุดเนี่ย จ๊ะเอ สวัสดีค่ะ วันนี้สวยจังเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
โชว์หน่อยได้ไหมที่ใส่
อ้วนมาก
สวย
นางโชว์แบบอ้วนมาก
ไม่อ้วนหรอก คนตัวใหญ่
มีลายลิซ่าค่ะเพิ่งมา
โอ้ สวยเนาะสายลายลิซ่า
ค่ะ จ้า
เห็นมีอย่างละร้านอย่างละร้าน เดี๋ยวทรายถ่ายลง
จ้า
นี่คืออะไรคะ สวยแปลง
อันนี้พี่ซื้อมาใส่เองค่ะ
อ๋อเหรอ
พี่รอต่อตีนตัวค่ะเลยโชว์
เลยโชว์ใช่ไหม
น่าจะเป็นขาสิงค่ะพระตะบอง
อือหือออกสไตล์แบบทางนู้นเนาะ
จ้าจ้าจ้าสวยมาก
สวยดีเนาะโอ้เนื้อก็สวยด้วยละเอียดมาก เดี๋ยวถ่ายลิซ่าหน่อยสิ
จ้าลิซ่าสวยมากค่ะเป็นคราม
ครามแท้
แท้ทั้งคู่ทั้งยืนนะคะเป็นสีธรรมชาติค่ะ เป็นงานขึ้นดอก หกตะโกถอยยกดอกลายลูกแก้ว
อือหือสวยมาก
ค่ะลายฮิตค่ะ